มาครับวันนี้เราอยู่แยกบ้านดอยเราจะเลี้ยวขวาไปทางป่าแดดนะครับเนาะ นี่ เลี้ยวขวาไปทางป่าแดด วันนี้เป็นวันที่โอ้ เชียงรายของเรานี่มีหมอกควันเยอะมากครับ วันนี้ก็วันที่สิบเจ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับเนาะ ท้องฟ้ามัว แบบมองภูเขาไกลๆเนี่ยบ่เห็นเลยครับ มัวคุ้มตุ้งวันค่ำเลย เนี่ยความจริงขี่รถมาอี้ตามลักเขาจะมองเห็นดอยหัวโง้งอยู่ครับ ดอยหัวโง้งที่อัน ทอดยาวกันระหว่างอำเภอพานกับอำเภอป่าแดดนะครับผม แต่บ่เห็นแล้วครับวันนี้เป็นหมอกควันครับ ตอนนี้เรามาถึงช่วงที่แถวหน้าร้านลาบเม็ดเงิน ตรงซ้ายมือนี่มีร้านหนังควายจีนะครับ นี่นะ อาหารอร่อยครับ สุรายาดองก็อร่อยแซ่บ นี่อันนี้เป็นบ้านสันกอเหียงนะครับเนาะ บ้านสันกอเหียง อำเภอพานครับ บรรยากาศยามค่ำยามแลงนะครับผม ใกล้จะพลบค่ำแล้วเอาไป ยื่นเอกสารภาษีครับ เสร็จแล้วก็หาข้าวกินครับ หาอย่างกินที่แถวการเมืองพาน นะครับเนาะ ตอนนี้ก็อิ่มแปร่เลยครับผม อืม เพื่อ คุณผู้ชมบางท่านเปิ่นไปยากการต่างจังหวัด ต่างประเทศเมื่อไหนได้พิกบ้านเตืออาจจะคิดถึงบ้านนี่ครับ ผมจะถ่ายบรรยากาศของบ้านเฮา ในช่วงวันนี้นะครับเนาะ มาฮือพอครับบรรยากาศเป็นประมาณนี้ครับผม ตรงนี้เปิ่นน่าจะ วางอันนี้ไม่เปิ่นห้องอย่างวะ เสาไฟไฟส้มนั่นนะครับ เมื่อคืนนี่มืดครับเส้นนี้ดีแล้วครับที่เปิ่นมานี่นะแถวแถวโค้งมันสำให้มืดทึบนะครับโค้งเดี๋ยวผ่านมาเมื่อกี้นั่นนะ เข้าสู่หมู่บ้านสันกอตาลแล้วครับ หมู่บ้านสันกอตาล วันนี้อากาศก็ร้อนอบอ้าวครับ ร้อนพอประมาณพอทนได้นะครับเนาะ แดดบ่จัดจ้านต่อใดเพราะว่า เป็นฟ้าหลัวครับเป็นหมอกเป็นควันอย่างที่เห็นนะครับผม บ่ฮู้ว่าเมื่อใดจะมีฝนมา ชะล้างหมอกควันฮือท้องฟ้ากระจ่างใสลงไปพ่องนะครับเนาะ ช่วงนี้ผมไหวครับหายใจบ่อิ่มเลย ออกไปที่โล่งแจ้งก็ป้องกันกันด้วยนะครับเนาะ ช่วงนี้ใกล้สงกรานต์แล้วครับ ช่วงหน้าร้อนนี้เปิ่นก็เอา บะเต้าหรือว่าแตงโมนะครับมาขายนะครับเนาะที่ข้างทาง โซนแถวๆเนี่ยครับ บ้านสักกอตานี่เยอะนะครับ อันนี้ร้านขวามือนี่ ก็จะมีร้านลู่ครับลำอยู่ ร้านขายลู่ อืมอันนี้มาถึง บ้านเมืองง่าแล้วครับผม นี่ บ้านเมืองง่า <coughs> นี่โรงเรียนเมืองง่าครับ อันนี้ซ้ายมือนี่จะเป็นร้านคนกันเองนะครับ บรรยากาศยามแลงก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับผมนี่ อันนี้ก็เป็นการแล้งเหมือนง่าครับ อันนี้ก็เป็นร้านเนื้อสดนี่ผมมาซื้อจากร้านเนาะราคาเป็นถูกเลยครับร้านนี้นะ สายกินเนื้อนี่ครับผมว่า นี่เข้าโซบ้านท่าต้นเกียงแล้วครับ บ้านท่าต้นเกียงนะครับ นี่ แล้วเขาจะไปตีตำบลแม่อ้อครับเขาก็ต้องตบไฟเลี้ยวซ้ายนะครับเนาะ นี่เป็นห้องแยกวัดสว่างจันทร์นะครับผมนี่ครับ ว่าตรงนี้จะมีวัดสว่างจันทร์อยู่ตรงนี้ครับ นี่เขาเลี้ยวซ้ายมา นี่ครับผม นี่ขวามือนี่ก็จะเป็นวัดสว่างจันทร์ คนเลยห้องว่าแยกวัดสว่างจันทร์ครับตรงนี้นะครับเนาะ อันนี้ก็จะเข้าสู่หมู่บ้านจำพะกูดแล้วครับคุณผู้ชมครับ นี่อันนี้ก็เป็นสะพานข้ามน้ำแม่ขาว ช่วงหน้าฝนฝนตกหนักๆนี่น้ำจะท่วมสูงเลยนะครับแถวๆนี้ อันนี้เข้าสู่เขตตำบลแม่อ้อแล้วครับแต่ถ้าเลี้ยวซ้ายแยกนี้ไปจะเข้าสู่เขตตำบลเจริญเมืองนะครับผม นี่ครับ บรรยากาศ อันนี้แถวที่แถวแถวนี้เป็นห้องว่าลิงยาว เพราะว่าตั้งหน้าเดี๋ยวจะเป็นลิงครับลิงยาวไปแต่ก่อนนี่มีบ้านคนนะครับสมัยผมเป็นบ่าวน้อยไปแอวสาวปิ้งม้านี่ปะต้อง แอวสาวปิ้งม้าเมื่อคืนนี่มืดทึกครับคุณผู้ชมมีไฟมีบ้านคนนะครับ มีอันเตือ ยารถยางหัวครับเมื่อคืนสามทุ่มอ่ะ เป็นวันวาเลนไทน์ของปีปีหนึ่งนะครับ สมัยอายุสิบ เจ็ดสิบหกสิบเจ็ดเนี่ย จะเฟือรถทีบเอ้ยเฟือรถเครื่องอะครับ สุ่มมืดไหมอ่ะ สมัยนั้นเขาหนุ่มแน่นเนาะแบบขึ้นอย่างนักครับม่วนเนี่ยเป็นห้องลิงยาวครับตรงนี้นะ ลิงยาว ลิงก็คือแบบ ทางชันนะครับ ทางชันทางสโลปลงไปอ่ะเป็นลิงอย่างนั้นครับ เดี๋ยวมีมีบ้านคนมาเยอะแล้วครับ มาคืนกับแบบมืดแล้วครับเพราะมีมีไฟคิงละ เมื่อประมาณสาวปีที่แล้วนะครับมืดตึ๊ก มีบ้านเลย แล้วประมาณสี่ห้าสิบปีแต่ก่อนนี่ปะท้อแถวแถวนี้นี่ เปรียวขนาดนะครับ ได้ยินโอ้ยปล่อยแม่เป็นเล่าให้ฟังนะครับ เข้าสู่บ้านจำปากูดแล้ว นี่ โอ้ดอกลำไยจ่อขนาดครับคุณผู้ชมพอขวามือมันปุสุนบุญนะครับโอ้โห จอดีจองามครับ ลำไยจ่อคือขนาดเลยแถวๆนี้เนาะ นี่ครับโอเคครับผมอันนี้ก็เป็นบรรยากาศยามแลงนะครับเนาะ